ตอนนี้นะคะรู้สึกว่าตัวเองขนลุกนะคะเอามา
อุ้ยพูดแล้วขนลุกนะคะทุกคน
จริงค่ะขนลุกเลยค่ะ
ให้เดาก่อนว่าแม่อายุเท่าไหร่
ลองเดาสิคะอายุเท่าไหร่คะ ตรงช่วงต้นคอนะคะมันจะเหี่ยวแล้วก็เป็นเส้นคอเราขึ้นใช่ไหม ตอนนี้ครบเพียงเดียวเองค่ะนะคะทุกท่านนะ J plasma สุดยอดจริงๆค่ะไม่เจ็บจริงๆอย่างที่พูดเลยค่ะนะคะเพราะว่าเราอายุนะคะเป็นเพียงตัวเลขนะ50 up ไม่ใช่ปัญหาค่ะ รู้สึกว่าตัวเองนะคะเปลี่ยนไปเยอะมากเลยนะคะจากการดูดไขมันนะคะอยากบอกว่า J plasma อย่างนี้เลยค่ะคุ้มกับการที่เรามานะคะเพราะเราอายุเยอะแล้วใช่ไหมคะทุกสิ่งทุกอย่างก็หย่อนคล้อยตามกาลเวลา
ให้เดาก่อนว่าแม่อายุเท่าไหร่
58 บวกบวกค่ะ คุณหมอนะคะมือเบามากเลยค่ะบอกได้เลยว่าสุดยอดมากๆค่ะตอนแรกเป็นกังวลนะคะพอได้ทำแล้วไม่มีการกังวลเลยเสร็จเมื่อไหร่ยังไม่รู้เลยค่ะมาที่นี่ได้เลยนะคะที่ KMB นะคะบริการสุดยอดค่ะ